แล้วเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนอะน้อง
พับอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ
จ้า
หมอ
จ๋า
โอเคไหมจ๊ะวันนี้
ค่ะ
โอเคเนาะ
จ้า
เนี่ยพอดีมี FC คนที่รักน้าน่ะ
จ๋า
เขาฝากเงินมาให้น้า
เหรอ
เอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์
เหรอ
ใช่น้ามีกระเป๋าสตางค์ไหม
นี่ไงนี่
มีไหม
อยู่ในกระเป๋านี่แหละ โอ้ย
มีไหม
<laughs> เราใส่อะไรไว้ถุงเนี่ย
มันคือกระเป๋าสตางค์อะ
โอเคนี่ไง
ในนั้นมีเงินไหมจ๊ะน้า
มีค่ะ
อ๋อมีแมสด้วยใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวเอาแมสมาให้หนูเดี๋ยวหนูเอาแมสไปทิ้งให้
จ้า เดี๋ยวดูที่ใช่
ใช่อันนั้นคือแมสอันนั้นคือทิ้งจ้ะเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งให้
สิ่งที่ ถุงใส่เงินนะเนาะ
ไม่ใช่ถุงใส่เงินนั่นแหละที่น้าถืออยู่อะจ้ะ อันนั้นคือถุงใส่เงิน
ชีวิตจริงอ่ะเดี๋ยวก็เป็นจริงไม่ใช่แบบนี้เลย
ข้างในมีเงินเยอะไหมจ๊ะหนูเอาเนี่ย FC ให้เอามาเพิ่มให้อีกเนี่ยจ้ะ FC คือคนที่รักน้า คนรักน้าเยอะเลยรู้ไหมเนี่ย
เหรอ
ใช่
เธอนะพูดดีนะ
จ้ะ
เจ๊อยากอาบน้ำอะเนาะ
เดี๋ยวหนูพาไปอาบเดี๋ยวเก็บตังค์กันก่อน
ไป โอเค
เปิดซิปจ้ะมันเป็นซิป
โอเคโอเคนี่กำลังทำอยู่เนี่ย
อีกข้างหนึ่งจ้ะอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้
แล้วน้องเจ๊ไปไหนเนี่ย
นี่นะเปิดซิปฝั่งนี้
ฮะ
น้องเจ๊ไปทำงานจ้ะ
ใส่ลุงอะนะ
ไปทำงานจ้ะ
เหรอเขาออกแต่เช้าเหรอ
ใช่ ใช่จะออกแต่เช้าเลย เปิดได้ไหมข้างในมีเงินเยอะไหม
เปิดได้แล้วมา
เอาเพิ่มอีกนะ
เขาให้มาเหรอ
ให้มาเยอะแยะเลย
โอ้ยเจ๊เป็นคนดีในบ้านนะ
เนี่ยหนูไปเอามาให้
ลูกพ่อสถานแม่เธอมีป่ะล่ะจะได้แบ่งเธอไป
โอ้ยนะ แบ่งหนูเหรอ
เออ
อู้เออนะเดี๋ยวทำดีๆแบงค์ยับหมดละเรียงสวยๆ
เธอเอาไว้ใช้มั่ง
ให้หนูเหรอ
เออ แบงค์เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แบงค์20จ้ะ
โอ้ย
มีแบงค์100มีแบงค์20เต็มไปหมดเลย
ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้นะเราเป็นเขารู้จักกันดีหมดเลยถือปืนทุกคนเลยบางคน
หรออันนะใส่ลงไปดีๆแล้ว
เป็นเพื่อนพี่โนด
มันล้นหรือเปล่านะ
นี่ไงล้นจับให้เธอไง
โอ้จะให้หนูเหรออันนี้แบงค์100นะมันเยอะไปหรือเปล่า
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แบงค์100จ้ะ
เอาไป
ให้หนูเหรอ
เอาไปใช้
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้ะนะ
เอ อเอาแบงค์ร้อยไปอีกใบ
อุ้ยให้อีกอันนี้คือแบงค์20นะ
เออแบงค์อะไรก็ใช้เราก็มองไม่เห็น
อ๋อให้หนู2ใบเลยเหรอ
ชีวิตบ้านเรานะโอ้ย พระสงฆ์คุย
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้ะนะ
เยอะเลยกับพี่สาวพี่ชายวิธีคุยในวัด
ได้มา120
เอา นั่นมาเจ๊จะอาบน้ำเนาะ
เดี๋ยวหนูพาไปอาบน้ำ
เธอดีกับเจ๊มั่งสง่างาม
นี่นะ อันนี้หนูให้นาเพิ่มอีก
เจ๊เป็นพยาบาล
อันนี้หนูให้นาเพิ่มอีกจ้ะ
อะไรอะ
ให้นาเพิ่มอีก
อะไรอันเนี้ย เธอเอาไว้ใช้ดิ
ให้หนูเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรนะนะเก็บไว้เถอะ
เดี๋ยวหมดแล้วก็มาเอากับเจ๊มา
ได้จ้ะนะขอบคุณมากเลยให้อีกเหรอ
เจ๊ให้อีก เออ
โอเค
บ้านเจ๊นะคน คุยกับบ้านเราเยอะเลย
ปิดซิปด้วยจ้ะปิดซิปด้วยอีกฝั่งหนึ่งจ้ะอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฝั่งนั้น
ยินดีมากเลย บางครอบครัวถือปืนกันเลย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซิปอ่ะนี่ฝั่งนี้จ้ะ
ไหนไหน เจ๊มองไม่เห็นเลย
นี่ฝั่งนี้จ้ะปิดซิปเลย
แล้วใครมาในบ้านนี้เองน่ะ
ให้ใครมาดีเอ่ย
น้องเจ๊จะมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาตอนเย็นจะให้เขาเลิกงานก่อน
โอ้ให้มาเหอะ
ได้ได้ได้
เธอก็ยินดี
นะเก็บกระเป๋าดีๆนะ
น้องก็ยินดี ทำไมล่ะเขาจะนั่นกันเหรอ
เดี๋ยวก็เผื่อไว้ใช้ตอนที่ไปซื้อขนมไงนะ
นะ โอเค
ยะนะอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะ
เราไปเดินซื้อที่ไหนกันอะ
ไปไหมล่ะ
เออไป
พาไปตลาดกัน
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ไปไหมไปไหม
ไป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 
เดี๋ยวซ้อมมาโอเค
เดี๋ยวกลับมาอาบน้ำ
แล้วเดี๋ยวซ้อมมอเตอร์ไซค์หนูไปนะ
อาบกันก่อนไหมล่ะ
อาบก่อนปะล่ะ
<laughs> บ้านเราพระสงฆ์ซิสเตอร์นะกวักมือเรียกคุยส่วนตัวเลย
โอ้นี่แล้วมี FC คนที่รักน้า
ใคร
ชื่อบังออนบังออนเขาส่งเสื้อผ้ามาให้อีกแล้ว
เยอะเลยเหรอ <laughs> ไปดูดิป่ะจะอาบน้ำ
เยอะเลย เดี๋ยวนั่งรอหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูหยิบมาให้ดู
โอเค เลือกชุดอาบน้ำให้เจ๊หน่อยสิ
สวยๆเลยเดี๋ยวเลือกชุดสวยๆขอบคุณบังออนบังออนหน่อยส่งเสื้อผ้ามาให้
เดี๋ยวจะอาบน้ำเลย โอ้ ขอบคุณมากๆที่ทำกับเราเช่นนี้ขอพระอวยพระพรอย่างสูง ให้มีอิสระเสรี มีนโยบายที่ยั่งยืน
แล้วขอบคุณ FC ผู้ใจดีอีกเนาะที่เขาให้ส่งเงินมาให้น้าใส่กระเป๋าเนาะ
โอเค เธอดีกับเจ๊มาก
เนาะแล้วรักหนูไหมล่ะ
โอ้ยินดีเลยเจ๊
รักไหม
จุกเจ๊หนาเป็นพี่สาวเราไง
แล้วรักหนูไหม
รักสิ
โอ้รักเนาะ
ไปเอาเสื้อผ้าอาบน้ำกับเจ๊ไป
ได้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 จ้ะ
เธอด้วยนะมาอาบน้ำกัน
อ่ะพร้อมหนูเลยเหรอ
เออ
อายไหมอะ
ไม่อายเราก็เดี๋ยวอาบด้วยกัน
ไม่อายเนาะ อ๋อโอเคโอเค
บ้านเจ๊ตระกูลดีนะ
ได้จ้ะ อืมอืมอืม
พระสงฆ์ คุยกับเราอย่างมากมายมหาศาลเลย
อืม
ถามอะไรต้าอะไรหมด
อืม
แล้วพูด มิสาให้เรานั่นเลย
นะหรือว่าเราจะกินขนมก่อนไปอาบน้ำดีอะ
<laughs> บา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 
อ่ะเดี๋ยวหนูเอามาให้นั่งรอหนูแป๊บนึง
จุง โอเค
น้าจะกินอะไรบอกก่อน
ไม่รู้มีอะไรกินล่ะ
มีน้ำแข็งใสแล้วที่เจ๊จุกเขาทำไว้ให้อ่ะ
โอ้เจ๊เขาไปไหนอะ
เจ๊ก็กำลังทำน้ำแข็งใสให้น้าอยู่ไงใช่
เหรอ โอ้โหยังอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่จ้ะนะ
ดีแล้วเราจะสวดให้เจ๊เขาเป็นประจำเลยนะเราสวดพระสอนหมดเลย
น้าชอบกินน้ำแข็งเหรอ
<laughs> จะกินน่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
จ้าเธอก็ดีสง่างาม
อืม เพลงก็เพราะเนาะ
อืม เจ๊เป็นคนดีพระสงฆ์ชอบใจเลยเจ๊พูดอย่างสวดอย่างเสมอต้นเสมอปลายเลย
อืม อ่ะเก็บกระเป๋าตังค์ก่อนเดี๋ยวเราถ้าสมมุติว่าไปตลาดแล้วนะค่อยเอาขึ้นมาใช้ก็ได้
เดี๋ยวอาบน้ำสิ
ใช่ใช่เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วเราไปซิ่งกัน
โอเค เออไปกับเธอ
นะไปกันนะ
เออ เธอสง่างามมาก
แล้วเมื่อกี้หนูพาเดินเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเนาะไหวอยู่นะ
นี่แหละชีวิต พระสงฆ์กับซิสเตอร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเนอะโอยพระพรเราหมดเลย
อืม เนี่ยที่หนูต้องพาน้าเดินเพราะว่าตอนเนี้ย
<laughs>
ขาน้าสองข้างมันไม่เท่ากันไง
เหรอ
ใช่ ขาไม่เท่ากันก็เลยต้องออกกำลังกายทุกวันนะ
แล้วเธออาบน้ำหรือยัง
ยังเดี๋ยวไปอาบพร้อมกัน
ไปสิ เออไป เอาชุดเธอมาด้วยเจ๊มาด้วย
ได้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 
อาบด้วยกันสองคนเลย
ได้จ้ะนะได้จ้ะ
ดี
นะช่วยหนูอาบนะ
ก็อาบกันในห้องกันนะ
ได้จ้ะได้
ช่วยกันทำกันเอง
อืม
พระสงฆ์คุยกัน สั่งเจ๊ตลอดชีวิตเลยอะไรคืออะไรนะ
อืม วันนี้เราใส่ชุดสีอะไรดี
เออหยิบมาให้เจ๊เถอะ
ชุดไหนก็ได้ใช่ไหม
โอเค
ได้ได้
เจ๊นึกถึงวัดมาก
หรอ
ศรัทธาด้วย
หรอ แต่เดี๋ยวเราไปซิ่งตลาดกันดีกว่า
จะรู้ เพลงเพราะ
เออเพลงเพราะนะ ไปตลาดนะ
เจ๊โอ้ยสวดเป็นหมดเลย ปากหวานมากเลย
ใครปากหวานเจ๊เหรอปากหวาน
เจ๊ พระสงฆ์ยิ้มหวานให้กับเราเลย
โอ้ส่งยิ้มหวานให้นะเลยเหรอ
เขารู้ว่าพูดอะไรอย่างถูกต้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวเก็บกระเป๋าสตางค์ก่อนเดี๋ยวเราไปตลาดกัน
ไม่เป็นไรเราเจ๊ก็เก็บได้
อ๋อได้นะได้
ไปเอาชุดเจ๊มาอาบน้ำกันแล้วเดินตลาด
ได้จ้ะได้จ้ะ ไปไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันแล้ว
อาบด้วยกันนี่แหละไม่ต้องอายหรอก
อ๋อไม่อายจ้ะไม่อาย แล้วเราก็อาบเสร็จแล้วเราก็ไปตลาดซื้อขนมกันนะ
จ้าจ้า
เดินไปดีกว่าไหมนะจะได้ออกกำลังกาย
ไกลไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
โอเคโอเค
เดินเนาะไม่เหนื่อยเนาะเมื่อเช้าเดินก็ไม่เหนื่อยใช่ไหม
จ้า
เมื่อกี้เดินก็ไม่เหนื่อยใช่ไหม
เธอพูดดีมาก
จ้านะ
เจ๊จะสวด ยาวๆเลยนะพระ
สวดยาวๆเลยนะ
สอนจนเราทำได้พระโอ้โหยิ้มหวานให้เราเลย
อืม อืม เดี๋ยวหนู
ทำกางเขนให้เลยนะ
ขอคุยกับ FC ก่อนได้ไหมคนที่รักน้าจ้ะ
จ้ะ
คุยแป๊บหนึ่งเนาะ
โอเคเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวหนูพาไปอาบน้ำ
โอเค
ก็คือเนื่องจากว่าที่ขาแกนะคะสองข้างเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากันก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยพาออกกำลังกายเดินเดินทุกวันละค่ะ
ไปเลยไปน้องไป
วันหนึ่งก็จะหลายรอบหน่อย
ไปน้องเอาชุดเจ๊มา
ได้จ้ะนะได้จ้ะ
แล้วเธอก็ด้วยนะอาบน้ำด้วยกัน
วันนี้ก็เดินไปสองรอบแล้วเดี๋ยว
พอฉันสง่างามพระสงฆ์พูดกันหมดเลย
รอบเย็นก็จะมีอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่า
ทำกางเขนให้กันหมดเลย
ก็กังวลเรื่องขาแกอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่เท่ากันเห็นค่อนข้างชัดอยู่
น้องก็ดูพูดดีกับเราหมด
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาแกไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวพาไปเดินเล่นอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ จ้ะเอาชุดมา
แล้วเจอกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งคุยกับเขา